อาณาจักรน็อตกองสลากพลัสได้ 7,200 พลิกรวยครอง 4 ธุรกิจ รู้จักน็อต พันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ ผู้บริหารกองสลากพลัส CEO หนุ่มมาแรง ที่ทำมาหลากหลายอาชีพ และเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มขายรางวัลออนไลน์ที่ได้รับความนิยมในไทย น็อต พันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ เจ้าของกองสลากพลัส ขายรางวัลออนไลน์ยอดนิยม โดยมีบริษัทรางวัลออนไลน์จำกัด ผู้จัดทำเว็บไซต์กองสลาก .com และกองสลากพลัส ซึ่งน็อต CEO กองสลากพลัส เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่ในแวดวงการการตลาดออนไลน์ digital marketing และเป็นอดีตเจ้าของแฟนเพจฟุตบอล กูว่าแล้วมันต้องยิง ที่มีคนติดตามหลากหลายแสนคน ก่อนจะมาเปิดกองสลากพลัส ขายรางวัลออนไลน์ โดยน็อต พันธวัฒน์เคยระบุผ่านเฟซบุ๊กน็อต พันธวัฒน์เคยประกอบอาชีพ Messenger เงินเดือน 7,200 บาท น็อต พันธวัฒน์ผู้บริหารกองสลากพลัส เคยถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเมื่อปี 2564 ในข้อหาขายสลากแพงเกิน 80 บาท ในช่วงที่ทำธุรกิจกองสลาก .com โดยมีการจ่ายค่าปรับไปแล้วในความผิดฐานเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกตามพรบสำนักงานสลากกินแบ่งพุทธศักราช 2517 ก่อนจะมาเปิดกองสลากพลัสขายรางวัลออนไลน์ งวดแรกวันที่ 25 กันยายน ในราคาใบละ 80 บาท บวกค่าดำเนินการ 20 บาท รวมเท่ากับ 100 บาทต่อใบ จากข้อมูลวันที่ 30 เมษายน 2564 โดยบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด หรือกองสลากพลัส จากการตรวจสอบงบประมาณการเงินพบว่า ในปี 2563 มีทรัพย์สิน 1,135,827 บาท สำหรับงบกำไรขาดทุนในปี 2563 ไม่ได้ระบุรายได้ ส่วนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 137,184 บาท ส่งผลให้มีผลขาดทุนสุทธิ 137,184 บาท หนี้สินรวม 23,012 บาท โดยสัดส่วนผู้ถือหุ้น 3 อันดับแรก ได้แก่ นายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ ถือหุ้น 44,000 หุ้น คิดเป็น 88% นายสุรชัด คล้ายคลึง ถือหุ้น 2,500 หุ้น คิดเป็น 5% และนายจตุพัฒน์ บุญสุวรรณ ถือหุ้น 1,500 หุ้น คิดเป็น 3% นายชัชวงศ์ ธรรมราภา ถือ 2% และนายสิริพร สุวรรณพิทักษ์ ถือ 2% นอกจากนี้น็อต พันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ ยังเป็นกรรมการบริษัทอีก 3 แห่ง ได้แก่บริษัท เซเว่นคอนเน็ค ประกอบกิจการจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อันเกี่ยวเนื่องกับคอมพิวเตอร์ทุกชนิด บริษัท เซเว่นเดย์ซักเซส จำกัด รับทำการตลาด วางแผนการตลาดออนไลน์ ออกแบบเว็บไซต์ และบริษัท เซเว่นโซลูชั่น จำกัด รับทำการตลาด วางแผนการตลาดออนไลน์ ออกแบบเว็บไซต์ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 น็อตกองสลากพลัส ได้โพสต์ข้อความ ฝากบอกแกครับ ติดต่อกองสลากพลัสมาเลย เราจ่ายให้ 4,000 บาทเต็ม สงสารหวยก็ถูกยาก ซื้อสลากดิจิทัลกับเป๋าตังต้องผูกบัญชีกับกรุงไทย ถ้าไม่ผูกขึ้นเงินไม่ได้ ต้องมาขึ้นเองที่สำนักงานสลาก สนามบินน้ำ เจ้าของคลิป อยู่เพชรบูรณ์ถูก 4,000 คิดอยู่ว่าจะมาขึ้นเงินคุ้มไหม เอาน่าพี่ถือว่ามาเที่ยวนนทบุรี ปัญหานี้แก้ได้ด้วยกองสลากพลัส ถูกหวย 16 นาฬิกาเงินเข้าก่อน 18 นาฬิกา แถมจ่ายเต็มไม่หักภาษีและค่าธรรมเนียม ตะโกนสั่งเบียร์ป้าได้เลย แล้วบอกไปไม่เกิน 6 โมงเย็นผมจะเป็นเศรษฐี